เทปูนเสร็จ ก็วางเพจ เสาตอม่อ ขันน็อต ขันน็อต แผ่นเพจติดขอบแบบ ใช้ค้อนทุบลง เพื่อให้แผ่นเพจไปติดอยู่กับปูน จบแล้วก็ขันน็อตค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งเสา เทต่อ เสาต่อไป ตามต่อนะคะ